สวัสดีค่ะ พบกับเมนูอาหารง่ายๆกับ YouTube Channel ช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้ส้มโอชวนเพื่อนๆมาทานบัวหิมะสดค่ะ อันนี้ก็เป็นบัวหิมะสดนะคะ เป็นพืชสมุนไพรรากบัวหัวบัวนะคะ ทั้งหมดนี้ 1 กิโลนะคะ วันนี้เราจะนำมาทำเป็นเมนูขนมหวานนะคะ เมนูบัวหิมะน้ำแข็งใสค่ะ ในประเทศไทยนะคะ นิยมปลูกบัวหิมะกันมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะทางภาคเหนือ ตอนนี้ก็ราคาไม่แพงมากนะคะ อันนี้ส้มโอก็ซื้อมาจากใน Shopee ค่ะ ส่งตรงมาจากจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ 2 หัวนี้ 1 กิโลกรัมค่ะ 59 บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะราคาประมาณนี้ค่ะ กิโลละ 50 ถึง 70 บาท ก็จะได้บัวหิมะสดหัวใหญ่ๆ 2 หัวนี้เลยนะคะ ประโยชน์ของบัวหิมะมีมากมายค่ะ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายให้ลดลงค่ะ ที่สำคัญนะคะ บัวหิมะเป็นพืชใต้ดินที่มีระดับโพแทสเซียมสูงค่ะ ช่วยในการขยายหลอดเลือดค่ะ ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ อีกทั้งยังมีกากใยสูงนะคะ ช่วยเสริมสร้างระบบการขับถ่าย ลดอาการท้องผูก ในบัวหิมะเองก็ยังมีสารโปรไบโอติกนะคะ ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ดีต่อร่างกายค่ะ ช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารต่างๆได้ดี ระบบขับถ่ายก็จะทำงานได้ดีตามไปด้วยค่ะ หัวบัวหิมะสดนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับมันเทศเลยค่ะ เปลือกบาง รสชาติออกหวาน เหมือนแห้วค่ะ ผสมกับมันแกวเลย แต่ว่าเนื้อนี่จะฉ่ำน้ำมากๆ อุดมไปด้วยแร่ธาตุหลายชนิดนะคะ ทั้งแคลเซียม แมกนีเซียม ธาตุเหล็ก สังกะสี แล้วก็ในผลบัวหิมะเมื่อเทียบ100 กรัมนี้นะคะ จะให้พลังงาน 54 กิโลแคลอรี่ค่ะ บางท่านก็นิยมนำมารับประทานสดๆนะคะ เหมือนผลไม้ชนิดนึงค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะนำมาทำเป็นเมนูขนมหวานแบบน้ำแข็งใสนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปเริ่มต้นที่การปอกเปลือกหัวบัวหิมะสดนี้กันก่อน ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ปอกเสร็จแล้วก็แช่น้ำเอาไว้นะคะ บางท่านก็นิยมทานแบบสดๆเลยค่ะ เหมือนผลไม้ชนิดนึง เดี๋ยววันนี้เราจะลองชิมกันดูนะคะ หวานเนื้อเยอะนะคะ ฉ่ำน้ำมากๆเลยค่ะ ลักษณะเหมือนสาลี่นะคะ แต่มีกลิ่นสมุนไพรนิดๆค่ะ เดี๋ยววันนี้นอกจากทานสดๆ เราก็จะนำมาทำเป็นเมนูบัวหิมะน้ำแข็งใสนะคะ เดี๋ยวไปต้มน้ำกันต่อเลยค่ะ เติมน้ำลงในหม้อนะคะ ประมาณ 2 ลิตร ใส่ใบเตย 4-5 ใบลงไปค่ะ ต้มให้หอมนะคะ พอน้ำเดือดก็ใส่บัวหิมะลงไปนะคะ น้ำตาลที่เราเติมในวันนี้จะใช้น้ำตาลคีโตนะคะ เป็นสารให้ความหวานค่ะ ต้มจนกระทั่งน้ำตาลละลายนะคะ เราจะต้มโดยไม่ปิดฝาหม้อนะคะ ก็จะได้น้ำที่ใสๆค่ะ เราจะเพิ่มคุณค่าด้วยการใส่ธัญพืชต้มสุกด้วยนะคะ อันนี้ส้มโอก็ซื้อมาจากเซเว่นค่ะ ก็จะมีทั้งข้าวโพดหวานนะคะ ข้าวบาเล่ ลูกเดือย ถั่วแดง งาขาว แล้วก็งาดำค่ะ เป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับเมนูขนมหวานของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวต้มจนกระทั่งเดือดอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะปิดไฟยกลงค่ะ ตักเสิร์ฟทานกับน้ำแข็งนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูบัวหิมะของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูค่ะ อร่อยหวานชื่นใจนะคะ เหมือนได้ทานเนื้อแห้วนะคะ ความรู้สึกเหมือนได้ทานเนื้อแห้วจริงๆเลยค่ะ เหมือนเมนูทับทิมกรอบประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ยังได้ประโยชน์จากธัญพืชหลายอย่างด้วยนะคะ บัวหิมะเป็นรากพืชใต้ดินที่มีความฉ่ำน้ำมากจริงๆเลยค่ะ มีประโยชน์มากมายนะคะ ทานสดๆก็อร่อย หรือจะทานเป็นเมนูขนมหวานแบบนี้ก็ได้นะคะ อร่อยดีค่ะ ยังไงลองทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆของช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้าน ทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ